ไม่ซุนค่ตะตอนเร็วเขามาตอนเร็วไม่ได้มีกันแล้วเราประตูเวงแข็ง,ะน,น,งนะครับเนาะคณะเาได้กัน,น,กนอะไรนครับเด็กกว่าใครป้งลงค่ตะตอนเร็วก็มาถึงกึ่งตั้งอยู่ไหนครับเนาะมาถึงกลางร้อยอ่ะนะแม่เนาะค่ะยินก็อย่าไปถึงเป้งลงอ่ะแม่เนาะเดี๋ยวสาวกุญไปเลยนะครับไปกันจีไปไปละโอเคก็ทางดีเมื่อหน่ยเนาะเวียร์ได้ว่านายต้องพูดนะมันตกนะครับเนาะนตก้วยนะฮัลโหล ไปปีๆเขาเนาะเห็นไว่าเขาได้กินลมชมวิวเยวนาเดี๋ยวนี้ทีแบนั่งสบายกาฟมีวิวแคมแคมปึงเนาะเราเข้ามาไกลน้มันจะเป็นก็นอตีจุดลูเธอร์ลอเนาะลอเธอร์นั่นเนาะจุดกลางราแล้วก็ือได้มาลอเธอร์หรือเธอร์อันนี้เขเด็มีตำหนักะดี๋ยวจเป็นมีกาแฟหนมีเขาพักนี่ขายถ้างพูดนะเดยวเป็นหมักไม้เนี่ยนอนหมักไม้มีพัก่ ก็ยิดยนี้ฝนาียาทำวุเลฝนมายจ๊ออนีาทเลยี้ขนมปังกกีอะไรนนีนี่ขอี่อมเนี่ยขนมของก้ในตาบเนี่นี่ก็เป็นเบ้านี่นะเนาะเป็นหลักกินทั้งคนยนเนะนี่แต่น้งสดอย่างนี้เนาะ เนาะก็เอาเต็มมะแน่อันนี้เป็นอันนี้เป็นน้ำน้ำชาตีบนเก็บขึ้นมากก็เหลวเลยนะเนาะเทดก็เลยนะทสามเนาะีสายยาวเลยเนาะฮะฮะทสามมันวเนาะดีเทสต์วยที่สามล่าเะยละก็คือหาคอมุูนน่อนเนาะเดว่าใครลาอะไรกันอ็ล่นเป็นนึกลงกัดซึ่งมนไกลมากเลย นี่ยมวยไก่นะมวยกับเร่กับเซเว่นกับกัมแรงกับซื้อกินใส่กรอบอ่ะแต่เขาเขาได้ซื้อกินน้ำก็อ่ะนี้ซื้อกินใส่กรอบเขาอานถึงคำไอติ๊มขาว่าได้เบอร์เงอร์นี่ในในแบบเป็นแฮมเบอร์เกอร์แลว่ะแต่เป็นขนมปังแปลกคาดีน้ำนักเหมือนเลฮะ กำนังบ we อกเกาพายมึงขึ้นใับจังกัมเกาซีพายอย่างนี้เน็ตวงเดียวเเกาพายเปร่งนะแต่ว่าลอยปลาไมยิ้มทไมเกาเกาซี่พายชุดสามเนาะคลอว์ันเต้คลอวสิบหนึงกรถานเล